สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้เราก็จะไปลงลีกกันกับไกอาสลับหลุม เมื่อวานเราก็เอาผิวไปแล้วนะครับ ผิวก็ไปไม่ถึง ส่วนวันนี้เราก็จะใช้เป็นเซตไกอาสลับหลุม ที่เห็นมาถึงวิน 7 แล้วแพ้ไป 1 วินก็คือ แพ้เซตสลับหลุม เอ้ยไม่ใช่ แพ้เซตดักน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกับเซตดักน้ำแข็งที่เราแพ้ไป
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์
เลยนะครับ ที่ผมแพ้ไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราได้ทอยเป็นคนแรกเราก็จะลำบากหน่อยนะครับ
12
เพราะว่า เขาจะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนดักเราไว้ข้างหน้านะครับ หมวกเรามี2ครั้งมันก็จะกันได้แค่2ครั้งนะครับ นอกจาก เขาจะไม่ดักเรา
Double 2ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตอนนี้ผมก็จะเหาะไป ข้างๆก่อนนะครับ เพื่อที่ จะไม่ให้เขาดักเราได้ครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ สร้างแลนด์มาร์คขยายสองขั้นสำเร็จ ตาฉันแล้ว 7
ก็ ไป ทอยเกินหลุมนะครับ ตอนนี้ก็คือ ลุ้น
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เลยครับ ลุ้นหลุมดำออก
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เซตดักนี่ถ้าเป็น dark อ่ะมันจะไว้ใจได้นะครับ
4
แต่ถ้าเกิดมันเป็นเวอร์ชันธรรมดามัน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
55% บางทีก็ไม่ออกบางทีก็ออก เราก็เอาแน่นอนไม่ได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว จังหวะนี้เราไม่สลับหลุมนะครับ คือหายนะของเราแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เลยนะครับ ความน่ากลัวของ
สร้างแลนด์มาร์ค
เซตสลับหลุมก็คือ มีแลนอยู่2แลนเนี่ยครับ ถ้ามันดักขึ้นมา หรือว่าหมวกเราหลุดขึ้นมาก็ติด debuff
ตาฉันแล
เนี่ยครับ ดักแล้วครับ ผมจะเสี่ยงทอย2ดูนะครับ ตอนนี้ก็ออก5เห็นไหมครับ หัวของเราหมดเป็นที่เรียบร้อย คือแบบนี้ไม่ดีนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เขามีบัฟเขาได้เปรียบเรานะครับ เพราะว่าเขาทอยหน้าหลังได้ ผมจะ ย้ายเลยนะครับ จะย้ายมาลายที่
สร้างแลนด์มาร์ค
4 นะครับเพราะว่า จะไม่ให้เขามาดักเราทางนี้ครับ ผมจะวางไว้ กันเขาเบิ้ล12มานะครับ นี่ครับข้อดีของไกอามีบัฟ
12
ก็คือแบบ ทอยมันดักเราข้างหลังได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตอนนี้ก็พึ่งสลับหลุมอย่างเดียวเลยนะครับ
10
ถ้าไม่มีเซตสลับหลุมยังไงก็รอดยากครับ ถ้าเจอดักแบบนี้ นะครับ ดาร์กยังไง โอกาสดักเปอร์เซ็นต์สูงกว่าครับ
4
อันนี้คือไม่ดักนะครับ เพราะว่าหมวกเราหมดเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะกลับไปดูดเขานะครับ เราได้หอก เราจะวางหลุมดำ ตรงเขาเลยนะครับเผื่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้คือเผื่อหลุมดำเราไม่ออกครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้
เพราะว่าหลุมดำมันชอบแกง
สำเร็จ
ก็จะดับเบิล2ครับ กลับไปที่เมืองข้างๆเขานะครับ เพราะว่าเราจะกลับไปดูดเขาอีกทีนึงครับ ถ้าดูดเราออก ครับหมวกเขาหมดแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้ผมจะทอยไปที่3เลยครับ
3
เหมือนว่าเชิดเราน่าจะติดด้วยนะครับ ก็เชิดลงหลุมเลยครับ เพราะว่าตรงนี้เมืองมันแพงครับ
เย้
นี่คือน่าจะเป็นยกเว้นจากหมวกเขานะครับ เขาถึงไม่จ่ายเรา ผมจะเล่นแบบ safe ๆนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดก็คือแย่เหมือนกันครับ เขาเป็นเซตสลับหลุมยังไงเขาก็โจมตีเขาได้ด้วยกันโจมตีเราได้ด้วยการดัก
ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว
เนี่ยครับ คือเขายืนบนแลนเขาก็สามารถดักเราได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นโดนกันป้ายสี แล้วก็มีพื้นที่กุหลาบ พื้นที่กุหลาบก็สามารถทำให้เมืองไม่โดนป้ายสี แล้วเราก็โดนดักได้ครับ ถ้ายืนอยู่บนแลน ถ้าไม่มีพื้นที่กุหลาบป้องกันยังไงเขาก็ดักเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถยืนบนแลนได้ ถ้าไม่ใช่มีโดนป้องกันป้ายสีมา
2 ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค 6 ตาฉันแล้ว
เห็นไหมครับ
2
ไอ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เขาก็ดักเรานะครับเพราะว่า
merge ได้ ขยาย
เขามีโดนกันป้ายสี ปกติ skill อะไรก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาติด debuff อยู่ ตอนนี้โจมตีเขาได้รีบโจมตีเลยนะครับ เพราะว่าเขาหลุดจาก debuff ของเราแล้ว
ตาฉันแล้ว
เพราะว่า2 turn แล้วครับ ผมก็จะใช้คู่ขี้เลยนะครับ
4
ตอนนี้ก็
สร้างแลนด์มาร์ค
จะกลับไปดูดเขาอีกนะครับ รู้สึกว่าเชิดเราน่าจะติดด้วยครับ
8 ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเซตดัก เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเซตกันบ้างนะครับ เราจะใช้เป็นเซตดักแบบเขาบ้าง ตอนนี้เราก็จะใส่เป็น ดักน้ำแข็งครับ แล้วก็ใส่เป็นดนกันป้ายสีนะครับ ดนกันป้ายสีนี่คือแบบไปยืนบนไหนถ้าไม่โดนป้ายสีก็ มีโอกาสดักนะครับ แต่ถ้าเกิด เราไปยืนบนแลนด์มาร์คแล้วไม่มีโดนกันป้ายสีหรือว่าพื้นที่กุหลาบ ก็จะโดนระบายสี ก็อันนั้นก็ดักใช้การไม่ได้เหมือนกันครับ นี้ดัก 65 นะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดา มันแค่ 60 แล้วก็ ไอตัวขังฟอง 55 ครับ แต่มันมีออฟดูดในตัว ผมจะใช้เป็น 55 นะครับ เพราะว่ามีออฟดูด ถึงไม่ดักผมก็จะโจมตีเขาด้วยการดูดครับ ไอตัวนี้ผมจะเอาไว้ตีบอสนะครับ เพราะว่า มันมีเบิ้ลในตัว เราก็ไปเริ่ม วินที่ 9 กันครับ เราก็มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวเบลเลยนะครับ ใช้เป็น
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์
หมัดเพชร
สร้างเมืองใหญ่
แล้วคือมีบัฟด้วยครับ แล้วใครจะไปดักได้อะครับคิดดู มาเจอตัวแบบนี้ แล้วเราได้ทอยคนแรกด้วยครับ มีสาบด้วย
12
ถามว่าทอยคนแรกดีไหม มันก็ดีอยู่นะครับ ถ้าเรายืนบนพื้นที่กุหลาบได้ อ้าว แล้วเมืองเราไม่ติดจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 4
ตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
จะพยายามไปยืนบนพื้นที่กุหลาบก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังไม่สลับหลุมแล้วนะครับ ตอนนี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ถ้าโดนสลับหลุมแล้วจะเล่นยากมากเลยครับ แต่ เขาไม่มี ในประเทศก็คือไม่เท่าไหร่ แต่ติดตรงที่ ทำไมต้องมาเจอตัวที่แก้ทางเราเลยนะครับ คือแบบ เขามีบัฟอะครับ บัฟไอ้ตรงนั้นอะแก้ทางเราดัก
4
โอกาสวาร์ป 90% ครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อันนี้ถ้าเขาทอยผ่านก็สาบเราได้แล้วนะครับ คือเขาไม่ทอยผ่านเรา
4 ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราไม่ได้เอาสลับหลุมมานะครับ อันนี้คือจังหวะของที่เราจะตอบโต้แล้วครับ
2ขึ้นรถไฟใต้ดิน
จังหวะนี้ทำอะไรได้ก็ทำเลยนะครับ คูณ3ได้ก็คูณครับ เพราะว่าเขาพลาดเองครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยาย2ขั้นสำเร็จ 2สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
อันนี้คือข้อเสียของ
ขยาย3ขั้นสำเร็จ
การไม่มีเมืองผุดนะครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เอา ผมก็ลืมไปครับว่าเขามีกันวิกมา1ครั้ง
ตาฉันแล้ว
อ้าว อันนี้คือดักเขานะครับ
2
ผมก็จะดับเบิล2เลยครับ ก็จบวิกดีกว่านะครับ เราไม่ต้องยืดเยื้อครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เพราะว่าเขามีวาร์ปนะครับ ยังไงเขาก็ไม่ดัก ยังไงเราก็ดักเขาไม่อยู่ครับ รอบัฟหมดครับ แล้วค่อยเจอกัน มันก็จะแก้ทางกันไปนะครับ สำหรับเซตสลับหลุมกับเซตดักอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเซตสลับหลุมมามีบัฟอย่างเงี้ยมันก็จะโหดครับ เป็นตัวที่โหดมากเลยครับ ผมก็จะใส่เป็นเซตสลับหลุมไว้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปครับ ก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ ปนกันไปครับ แต่ผมอยากให้แบบ ลงลีกนะครับ ถึงเราไปไม่ถึง9เราก็ พยายามจบ3 5 หรือว่า7ครับ เราก็จะได้เพชรคืนแล้วเราก็จะแบบ เก่งขึ้นบ้าง แล้วก็ได้ลูกอมดาวไปเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ เผื่อ อีเวนต์ลูกอมดาวครั้งหน้ามาก็จะมีแบบลูกอมดาว เยอะพอสำหรับ ทำอีเวนต์อาจจะไม่ต้องเสียเพชรไปสุ่มลูกอมดาวก็ได้ครับ ก็แป๊บเดียวผมก็ 20,000 กว่าแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ